สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้อากาศครึมๆบ่ได้พากินข้าวจ้า สาวอุบลจะพาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเฮือนให้ลูกชายหลาเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งว่าแถวใดเพิ่นสิเป็นตามัก ไป เลาะเบิ่งให้เพิ่นเพิ่นบ่มีเวลาจ้ะสาวอุบลกับพ่อใหญ่ ได้หยุดงานก็เลยว่าจะไป หาเลาะเบิ่งให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ ไปนำกันจ้าพี่น้องจ้าไปจ้ะ บ้านคนรวยพี่น้อง แถวนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาได้บ่เหิงจ้ะ ยังสร้างอยู่ก็มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้อง วันนี้สาวอุบลพาหาเลาะเบิ่งบ้านเนาะจ้ะเนาะ บ้านมีแต่หลังงามๆ พู้นน่ะอยู่เทิงเขาพู้นพี่น้อง มื้อนี้อากาศ ครึ้มจ้ะพี่น้องจ้ะอากาศครึ้มๆ เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้งามๆพี่น้อง ปลูกดอกไม้ เลาะๆอัน มันเป็นเขาสูงเนาะจ้ะเขาเจ้าก็ต้องปลูกอัน ต้นแฝกต้นหยังให้บ่ให้ เบิ่งข้างพี่น้อง ป๊าด พ่อแม่ นั่นมีแต่หลังใหญ่ๆ ใส่ล่ะใส่มาเลาะเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปเลาะเบิ่งให้แน่มาว่าซั่น หลังงามๆ เป็นตาสะออนหลาย
Large houses, aren't they?
อันนี้กำลังสร้างอยู่เลยนี่ แต่หลังงาม มันขึ้นเขาได้พี่น้อง ตัวนี้ ป้ายติดเอ้ยงามคักงามแน่ แถวนี้มีแต่บ้านใหม่เลยพี่น้อง เป็นตารางใหญ่ๆเพราะว่ามันอยู่เทิงเขาสูงพี่น้องบ้านแต่ว่ามันก็สิเห็นวิวดีเนาะจ้ะเนาะ สาววนขับรถเลาะแล้วก็จังจะ ไปคุยกับอันออฟฟิศโอ้ย ถ่ายบ่ได้ตอนนี้คน ยังจะไปคุยกับออฟฟิศหม่องออฟฟิศที่เขา เอาบ้านเขาขายจ้า ตอนนี้เลาะแถวแถวเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยมีแต่หลังงามๆไงพี่น้อง เป็นตาสะออน หาย <laughs> เวลาได้แต่ขับรถเลาะละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นะ เบิ่งเขากำลังสิสร้างอีกจ้ะ ใหญ่คัก แถวนี้ เอ้ยหล่นภูเขาลงสร้างบ้านเนาะพี่น้อง หลังหนึ่งแถวนี้บ่ต่ำกว่าประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านถึง2 ล้าน New Zealand ดอลลาร์ได้จ้ะพี่น้อง พี่น้องคูณเบิ่งเอาได้จ้ะเด้อ ล้านหนึ่ง New Zealand ดอลลาร์ก็จะประมาณ20 ล้านบาทบ้านเฮาเนาะจ้า พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นทาวน์เฮาส์จ้ะอีก แถบหนึ่ง ทาวน์เฮาส์ก็สิบ่ใหญ่แฮงแถวนี้ แต่ว่าก็งามอยู่พี่น้อง ว่าบ่ใหญ่ก็พอได้อยู่เนี่ยจ้ะไซส์เพิ่น เนี่ยสิประมาณนี้จ้ะ ความใหญ่ของ ทาวน์เฮาส์เนาะจ้ะเนาะ งามอยู่พี่น้อง เบิ่งฝั่งทางของทาวน์เฮาส์นี่มันก็สิเป็น ที่ว่างเปล่าซื่อๆจ้ะ เทิงเขาก็มีแต่หลังงามๆหลังใหญ่ๆ
Very modern.
ปาดพี่น้องจ้าหลังนี้พุ่นน่ะ ใหญ่อีพ่ออีแม่
And very old style. New old style.
เบื้องหลังนี่พี่น้อง เอ้ย คันเอาแพนไปทางพ่อใหญ่มันก็สิไกลๆเราจักหน่อย เด้อจ้าเด้อเบิ่งนำกันจ้ะ ว่านะ สิเห็นข้างฝรั่งหาลังเทื่อ <laughs> เพราะบ้านมันอยู่ฝั่ง ทางข้างคนขับจ้ะสาวอุบลก็ได้พอส่ำหนึ่งจักสิแพนกล้องจั่งใดมันจั่งสิบ่บัง ค่ะ ขึ้นเขาอีกแล้ว อันนี้มาอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะ ตรงกันข้ามหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าจ้าบ้านลงไปหันก็ติดทะเลเนาะจ้าพี่น้อง สาวอุบลก็จะเอาไปให้ลูกชายเบิ่งว่า area ใด เลามักเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลจ้า บรรยากาศดีหลาย ลมแฮงพี่น้อง สาวอุบลพามา เที่ยวทะเลที่เพิ่นเอาเรือมาลงนี่ยามเขาเจ้าไปตกปลาจ้ะ พุ่นน่ะพระเอกหวัดดีครับด้วย บ้านแถวนี้ก็จะ ส่วนมากอยู่เทิงเขาจ้ะ เจ้าก็มา แคมปิ้งมา ปิกนิกกันอยู่จ้าสนามฟุตบอลก็ ติดกับท่าเรือจ้ะ งามอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีมื้อนี้อากาศดีจ้า อากาศดีอยู่ นี่ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะสะอาดสะอ้านดีจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศเนาะ เก็บบรรยากาศรอบๆมาสู่พี่น้องเบิ่งจ้านี่ล่ะ New Zealand เบิ่งพี่น้อง หลังจากไปหาเลาะบ้านมาจ้ะ หาเลาะเบิ่งบ้านมาพ่อใหญ่เลยไปซื้ออันปลากับเชฟมา สิมากินอาหารเที่ยงจ้ะหิวข้าว เดี๋ยวกินอาหารเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า กดไลค์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ ลาพี่น้องไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ